อืม โอ้ เต็มกระบอกเลยนะครับ ตัวนี้ ใหญ่จัดจัด นักนัก น่าจะได้นะครับได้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  อืมตัวใหญ่แล้วนะครับ เฮ้ยเชอะในกล่องนี้ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ได้ไหม กระบอกสุดท้าย ว้าว เฮ้ยเชอะได้นะครับตัวใหญ่ราว มีจิ้งหรีดด้วย <laughs> ฟาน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  เฮ้ยยาตัวใหญ่ราวนะครับ สวัสดีครับผมบ่าวนัทนะครับวันนี้นะครับผมก็พาทุกคนไป ดูกระบอกลันดักปลาไหลกันลาวนะก็เรียกว่านะครับผมเป็นคนตอกผมก็เลยได้มาดักปลาไหลนะครับตาก้นตอกนี่ปลาไหลมันจะออกมากินนะผมก็เลยได้มาดักนะครับ ตาก้นไม่ตอกก็ไม่ดักนะเรียกว่า <laughs> ก็จะปลาไม้ที่ผมมาดักเรียกว่านะครับก็เป็นหลังบ้านของผมเองเลยนะ นู่นนะครับบ้านผมอยู่ตรงนู้นนะก็ตรงนี้เป็นหลังบ้านนะครับ ที่ผมเคยได้ปลาไหลตัวใหญ่ไปนะครับในบ่อผมก็เลยมาดักที่เดิมแล้วนะเพื่อจะได้ตัวใหญ่แล้วนะ ก็ดักกระบอกนั้นเอาไว้ยี่สิบบอกนะครับ โอเคครับมามาดูกันเลยว่านะ ในบ่อนี้ผมดักเอาไว้ สามกระบอกนะครับ มาดูกระบอกเล็กก่อน ใส่เหยื่อปลานิลเอาไว้นะ ได้ไหม ไม่ได้นะครับกระบอกเล็ก มาดูต่อ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะได้ดักตัวไหมนะไม้หลังบ้านนะครับ ไม่ค่อยมีแต่ว่าอะไร ไม่ได้แล้วนะ ซ่องกระบอกแล้วนะครับยังไม่ได้ตัวเดียว กระบอกที่สามนะครับ ได้ไหม ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ในบ่อนี้ไม่มีปลาเลยตัวเดียว ในวันก่อนได้นะครับวันนี้ไม่ได้ขึ้นมา ปลาเลยไปในมด มาดูกระบอกนี้นะครับกระบอกเบน ที่ตุกรถเหยียบ <laughs> จะได้ไหม กระบอกนี้มันอยู่นะ วันนี้ได้แล้วไหม โอ้ไม่ได้เหมือนกัน ก็ตอนนี้ไม้ที่ผมดักหลังบ้านนะครับก็ยังไม่ได้ตัวเดียวนะ ไม่รู้ว่าปลาไหลหายไปไหนหมด ผมคิดว่าน่าจะได้เยอะเพราะว่าคนตก ที่ไหนได้ไม่ได้ตัวเดียวที่ <laughs> ไอ้เหี้ย เป็นไอ้มอสละปลาไหลผม ไม้หลังบ้านก็ยังเหลือซ่องกระบอกแล้วนะครับ มาดูกระบอกนี้อ่ากระบอกนี้มีการขยับนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวไม้นะลองยกขึ้นดูก่อนละ มีการขยับ โอ้ได้นะครับนี่ ดูไม่เห็น มันได้ตัวน้อยนะครับ โอเคได้มาแล้วหนึ่งตัวหลังบ้าน มาดูต่อนะครับกระบอกนี้ ได้ไหม โอ้ได้ได้ได้ นี่นี่นี่เห็นห้างเลยนะครับ ห้างห้าง ตายไหมอ่ะ อืมตายนะครับตัวนี้เฮ้ยจ้ะ เดี๋ยวตีให้ดู ตายนะครับ ตัวแกล้งตือเลย อืม ตายแล้ว รั่นก็ไม่จมน้ำนะครับแสดงว่าน่าเป็นปล่อยเนื้อ ตายหนึ่งตัวแล้ว ก็โอเคนะครับผมดูกระบอกลันในล่างบานเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมมาดูตีไม้ในกล่องต่อนะครับ ผมดักเอาไว้ในกล่องด้วยนะ ในกล่องที่ผมมาดักก้างเครื่องสูบน้ำในกลางก่อนนะครับ ก็เครื่องสูบน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับนู้น ก็ผมดักเอาไว้ในกล่องด้วย โอเคครับมามาดูกันเลย ก่อนไม้ล่างบานได้สองตัวนะก็มาดูกันไม้ในกล่องนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะ มาดูไม้ในกล่องกันต่อนะครับกระบอกแหลกกระบอกนี้ จะได้บ่ ไม่ได้กระบอกแหลก อืม โอ้ เต็มกระบอกเลยนะครับ ตัวนี้ ง่ายจัดจัด ยังเป็นอยู่นะครับไม่ตายด้วยนะ อ่าปานปานปาน ตัวใหญ่แล้วนะครับวันนี้ได้ อืม สุดยอด กระบอกนี้จะได้ไหม นักนัก น่าจะได้นะครับได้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  อืมตัวใหญ่แล้วนะครับ ไอ้เชี่ยในกล่องนี้ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็หลายตัวเลยนะได้ สองตัวแล้วนะครับในกล่องได้ ว้าวปาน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  เจอไม้เด็ดเลย <laughs> ไม้ในกล่องนะครับ ก็มาดูกระบอกนี้นะกระบอกที่อยู่กลางเครื่องสูบน้ำเลยนะครับ และกลางก้อนก็ได้ไปหนึ่งตัวแล้วนะ มาดูกลางนี้แล้วนะครับว่าจะได้ละไม้นะ วันนี้ก็ มาดักไม้หลังบ้านแล้วก็มาดักไม้ในกล่องไม้เดิม มาซ้ำไม้เดิมนะครับ จะได้ไม้กระบอกนี้ มันต้องได้แล้วแหละตรงนี้ไม้สวยมาก นิ่ง โอ้นิ่งนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับกระบอกนี้นะที่อยู่กลางเครื่องสูบน้ำนะครับ ไม่ปลื้อได้มาจ้องตัวแล้วในกล่องตัวใหญ่ๆ <laughs> โอเคครับไปดูต่อนะยังไล่กระบอกเลยนะครับผมดักเอาไว้ยี่สิบกระบอกนะ ไปดูต่อ มาดูกระบอกนี้ต่อนะครับ จะได้ละไหม หืมหืม น้องฟูด ได้ไหม ไม่ได้ โอ้ ไม่ได้นะครับ สปาบไม้นาหาปลาจังเนาะ <laughs> เตะโล่งๆนะครับ หน้าปักเบ็ดนะลงเบ็ดเหล่าได้แบบนี้ สปาบไม้ช่วยเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเวลามาหาปลาเลย กระบอกลันดักปลาเลยผมก็ดักแค่ยี่สิบกระบอกนะ ดักมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปไอ้ตามอ่านไม่ทัน <laughs> ในกล่องนี้ก็เลือกกระบอกเดียวแล้วนะ เลือกกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับกระบอกในกล่อง ก็ยังในส่วนปลาอีกสี่ห้ากระบอกด้วยนะ มาดูกระบอกนี้ก่อนนะกระบอกในกล่องนะครับ ได้ไหม กระบอกสุดท้าย ว้าว ไอ้ยะ ได้นะครับตัวใหญ่ราว มีจิ้งหรีดด้วย <laughs> ปาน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  ไอ้ยาตัวใหญ่ราวนะครับ ในกล่องมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ ร่องตามตัวนะครับใหญ่ตั้งเปเลยนะ โอเคโอเคได้แล้ว ก็โอเคนะครับไปดูไม้ในสวนปาล์มต่อนะ ในสวนปาล์มผมดักเอาไว้สี่ห้ากระบอกด้วยนะครับ ไปดูกันต่อ กระบอกเล็กนะครับในสวนปาล์ม จะได้ไหม ไม่ได้ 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 ก็เลือกกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับในสวนปาล์มนี้นะ ก็ในสวนปาล์มยังไม่ได้ตัวเดียวนะครับ ก็เลือกกระบอกสุดท้ายแล้วนะ ไม่รู้ว่าได้ไหม แหล่ส่งแล้วน่าจะไม่ได้นะครับ มาดูกระบอกสุดท้ายกันนะครับ ไม่ได้ ว่าเลี้ยวไม่ได้ โอเคนะครับผมก็ได้เก็บกระบอกลันดักปลาไหลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปเทปลาไหลกันนะครับลองดูนะว่าผมได้ปลาไหลกี่ตัวนะครับวันนี้นะ ไปกับไปเทปลาไหลกัน ตัวนี้ตาย ตายจะตัวเงี้ย สอง ตัวใหญ่ ตัวดีจ้า เอา แล้วกัน ก็ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับ เล่นตัวเลย มามาเตะกันดูนะครับ อ๋อใจได้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ หมดแล้วนะครับได้ห้าตัว กันนี้นะครับปลาไหลทั้งหมดนะที่ผมดักได้นะครับห้าตัวนะ ปลาไหลตายหนึ่งตัวนะครับ ก็ปลาไหลเป็นสี่ตัวนะ สี่ตัวตัวใหญ่ๆนะครับมีตัวเล็กหนึ่งตัวด้วย ก็เดี๋ยวลองเอาไปจังดูนะครับว่าปลาไหลสี่ตัวนี้จะได้กิโลนะ อันนี้ปลาไหลเป็นนะครับปลาไหลตายไม่จังจังปลาไหลเป็น ได้สองกิโลนะครับ ก็เหลือหนึ่งกิโลนะ ปลาไหลสี่ตัวนะครับได้หนึ่งกิโล ก็โอเคนะครับกาตอนเช้านี้นะไปดูกระบอกลันดักปลาไหลนะครับก็ได้ก็ <laughs> ก็ได้กระบอกลัน <laughs> ก็ได้ปลาไหลนะครับห้าตัวนะตายหนึ่งตัวนะครับเป็นสี่ตัวนะก็เอาปลาไหลเป็นไปจังดูเลยนะครับก็ได้หนึ่งกิโลพอดีเลยนะ ก็ปลาไหลยังไม่ได้เอาไปขายนะครับก็จะเก็บเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวคืนหลังจะดักแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะเจอกันไม่ลานะครับผมคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ